หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีกแล้วอ่ะอันเนี้ย้
เย อ่ะงั้นเอาเปลี่ยน
มันเด็ดน่ะไม่ได้
เธอ
เป็น
เหรอ
อันนี้สิ
อะไรอ่ะ แมนไปไหมอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
แมนมากเลยอ่ะ
เอาเหอะเปิดรายการวันนี้คุณผู้
อ่ะอ่ะ
เปิดแล้วแหละ
ชม
โอเค
วันนี้เราสามคนก็ได้เวลามารีวิวเปิดกล่องแล้วนะคะ
อ่า
หลังจากที่
กับแคมเปญ
Praew
Praew
Praew Selected Box
Selected Box
Box
หลังจากที่เราแจกกล่องไปเรียบร้อยแล้ว
นะคะ
อืม
ก็ถึงหน้าที่ของการรีวิวเริ่มต้นขึ้น
รีวิว
อืม
ว่าในกล่องใครได้อะไรอะไรไปยังไง
ใช
ใช
บ้าง
่
่
เฮ้ย นี่คือหนึ่งกล่องได้อย่างนี้เลยเหรอ
ถูก
ลงทุนไปไหม
ทั้งหมดนี้
ทำไมเราลงทุนขนาดนี้เนี่ย
แต่ของแฟชั่นต้องกระจายนะ
อ่ากระจาย
มีความกระจายกันไปใครจะได้อะไรยังไง
ไม่ใช่พูทั้งหมดนี้เออ
อืม
อ่ะ
อ่ะเริ่มไงก่อน
ยังไง
จุกจุก
มันเยอะมากเลยเนาะจนไม่รู้ว่าจะ
มัน
มันเยอะมากจนแบบเดี๋ยวนะ
รีวิวชิ้นไหนดีอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนได้กล่องไปเนี่ย เราก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าจะเริ่มต้นจากแบบเราจะเห่ออะไรออกก่อนดี
เธอคิดว่าเขาเปิด
เออ
นึกออกปะ
มาแล้วเขารู้สึกยังไงตอนที่เขาได้กล่องอ่ะ
สะดุ้ง
สะดุ้ง
<laughs> ตาชไหม
ตาช
เออตาช
มีความตาชนิดนึง
มันตาชมากมันตาช
เฮ้ยทำไมร่ำรวยกันขนาดนี้
คือรู้สึกพอได้ของมาปุ๊บมันจุก
อืม
มันแบบหูตายละฉ่ำมาก
เราก็ต้องเหล่หาก่อนไหมว่าแบบแบรนด์อะไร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 บ้างอะโอ
คุยก่อนเออคุยก่อนคุ
อืม
้
ยว่าฉันได้แบบได้ฉ่ำๆไหมเอ
อื
ฉ่ำๆไหม
อ
ม
มาเริ่มที่อะไรดีคะ
เอา beauty ก่อนมา
อ่ะ beauty ก่อนก็ได้
อ่ะ
อ่ะเธอเริ่มเลย
เอาเลย
สั่งกรุงสูงสุดก่อนเลยชิ้นแรก
ใช่แล้ว
สั่งกรุงสูงสุดส่งตรงมาจากเกาหลี
<laughs> ต้องแบบว่าซาวประกอบด้วยนะ
เออ
ขอ sound ประกอบเป็นเกาหลีนิดนึงค่ะ
อันดอเธอ
<laughs>
เกาหลีเหนือเหรอ อันนี้เกาหลีใต้นะ ขอโทษที
เออ
นะฮะโซวาซู First Care Activating Serum
อือฮะ
อืม
ไม่ใช้ตัวนี้มาไม่ถึงโซวาซูพูดเลย
อ่า
เออ
เป็นตัวแบบว่าตัวที่แบบ เรียกว่าการเริ่มต้นใช้โซวาซูต้องแนะนำเริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อนเลยเขาพัฒนาสูตรนี้เป็นสูตรที่เป็นรุ่นที่
อืม
5 แล้ว
อือหือ
ซึ่งเป็นสูตรที่แบบตอนนี้คือณจุดนี้คือเป็นรุ่นที่
อืม
strong ที่สุด
อืม
อืม
ดึงความ
สตองถึงขั้นแบบปลาหัวแตก
ลองไหมเขาบอกว่า strong จริงๆนะเราต้องทดสอบแล้วล่ะอันเนี้ย
<laughs>
<laughs> ไม่หมายถึงว่าคุณภาพอะซึมลึกใช่
ซึม
เออ
ไหม
ลึกหมาย
ซึมลึกซึมดี
เป็นรุ่นที่ 5 แล้วที่เขาพัฒนาสูตรมา
อืม
ซึ่งความพิเศษเนี่ย ไม่ใช่ว่าแค่พัฒนาสูตรอย่างเดียว วันนี้มาในขวดแบบ
อืม
limited edition
อื
โอ
ด้วยโอ้
ม้
ย
สวยมาก สีสวยสดงดงาม ก็คือตัวนี้มันจะมีความแตกต่างจากสกินแคร์ทั่วๆไปนิดนึงว่า
อืม
ปกติเนี่ยเขาจะมีความว่าต้องไล่ลำดับใช่ไหม
อืม
จากความแบบเป็นน้ำใสๆมา
อือหือ
อ่า
ก่อน แล้วก็ค่อยแบบเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อ่าอ่า
แต่ตัวนี้คือชื่อเขาก็บอกแล้วเป็น first care เพราะฉะนั้น
อ่า
อือหือ
นางจะใช้เป็นตัวแรก
อ่า
อ๋อ
ตัวแรกก่อนน้ำตบอีก
เออ
อืม
นางก็มีความเป็นแบบว่าส่วนผสมก็จะเป็นพวกสมุนไพรเกาหลีสูตรโบราณต่างๆ ที่แบบว่ารวมตัวกัน
อือหือ้
โอ ย
นางจะทำหน้าที่แบบว่า
ดีมาก
เปิดประตูเคาะ
เปิดประตู
เปิดผิว
knock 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 knock
first care
ให้แบบว่าตัวอื่นเนี่ยสามารถผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่จะใช้ในขั้นตอนต่อๆไปเนี่ยเข้ามาบำรุง
อ่า อ่
อือหืออืม
ผิวได้อย่างแบบล้ำลึกเพราะฉะนั้น
าอ่า
มีตัวนี้ตัวเดียวหมายถึงว่าสกินแคร์ตัวอื่นๆที่คุณใช้ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะมีความแบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
อ๋อ
อ๋
มากยิ่งขึ้นไป
แสดงว่าตัว
อ
อีก
นี้มันเหมือนทำให้ตัวอื่นเพิ่มประสิทธิภาพ
ถูกต้อง
ให้มากขึ้น
เออ
มาเรียก knock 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 เคาะประตูเฮ้ย
อ่ะ
อืม
ตื่นผิวเราต้องเตรียมรับการบำรุงกันแล้ว
เออนางเป็นเพื่อนกับทุกคน
ขอได้ไหม
ขอให้ทดสอบแบบเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
ผ่าหัว
อ่ะเริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้ลุมเหรอ
เริ่ม
เข้มข้นนะรุ่นเนี้ยจริงๆเข้มข้นนะรุ่นเนี้ยพูดเลย
ใส่สีมาเดียวกันคือลุมกันเงี้ยเหรอ
ถัดมา
ชิ้นถัดไป
ถัดมาเหรอ
ชิ้นถัดมาอะไรดี
เอา
ฝั่งของคุณลี่บ้าง
กระเป๋าว่างดีกว่าเนาะมาฟักแฟชั่น
อ่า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 
โอ้โคช้
โอ ยใบนี้เนี่ยถือว่าบอกว่าเป็นใบที่เป็น signature ของโค้ชอีกหนึ่งใบนะคะรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น
อือหือ
Swinger Bag ซึ่งรุ่นนี้
สวิง
Swinger
สวิงเกอร์
ไม่ใช่สวิงเกอร์ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่
ใช่
โอเค
เออ
ใช่ค่ะอย่าค่ะ
สวิงเกอร์เนาะ
อย่าค่ะคิดสิ่งที่คิดไว้เงียบๆค่ะ
โอเค โอเคสวิงเกอร์
Swinger Bag นะคะรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นกระเป๋าสะพายใบเล็กๆอย่างนี้ซึ่งผมว่ามันอินมากเลยนะกระเป๋าสะพายใบเล็กๆเดี๋ยวเราจะมาสะพายให้ดูให้เห็นชัดนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาให้เห็นก่อนว่าเขามากับหนังแจ็คการ์ดซึ่งพิมพ์ลาย
อืม
monogram ของโค้ชนั่นเองแล้วคลิปหนังเนี่ยเป็นหนังบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหนังคุณภาพสูงอ่ะของโค้ชซึ่งโค้ชเนี่ยเขาจะมีความแบบไฮไลท์ของเขาอยู่ที่หนังเนี่ยแหละเพราะว่าหนังเขาอะทำจากหนังที่มีคุณภาพสูงคือไม่ว่าคุณจะแบบสมบุกสมบันไปยังไงอย่างเงี้ย
ได้เมืองคานเนี้ยเหรอ
เออได้อยู่แล้วได้รางวัลเลยนะ ได้นาฏราชอ่ะไม่ใช่ <laughs> ผิดประเทศ
เออผิดประเทศ
ผิดประเทศอ่ะไม่ใช่นะคะ
เสียใจ เสียใจ
นั่นแหละแล้วเนี่ยความชอบของฉันนะคืออะไรรู้ปะคือเธอสามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปเป็นคลัชได้
อือหือถอดสาย
อ
นี่
ื
ออก
เออนี่ไงตรงนี้ไงเดี๋ยวเราค่อยมาทำให้
ม
อ๋อฮะ
เห็น หรือทำตอนนี้เลย
ทำเลย
อ่ะทำเลย
อ่ะทำเลยเริ่ม
เริ่ม
ดึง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 
นี่
เออ
ดึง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 
เน่เน่เน่
ตื่นเต้นจังตื่นเต้นจังตื่นเต้นจัง
ตื่นเต้นจังตื่นเต้นจังเห็นไหม
อุ้ยดูดี
ดูดีมะ
ดูดี
อ่ะเลิศอันนี้เป็นคลัชได้หรือจริงๆอ่ะถ้าเกิดจะมาเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางฉันว่าก็ได้นะ
อือหือ
ก็ได้อยู่นะ
เพราะไซส์นางได้อยู่คือแบบว่า
ได้อยู่
multifunction มาก
สำหรับคนที่พกเครื่องสำอางแบบบ้าหอบฟางอย่างฉันเราสมควรจะต้องใบขนาดนี้
อือหือ เออนั่นมีสายยาวด้วยปะ
มีสายยาวด้วย
อ่านี่
นี่เห็นไหมมาพร้อมกับสายสั้นสายยาวเต็มที่มาก
ซึ่งปรับระดับได้
ปรับระดับได้อีกเลิศมาก
อือหือ อืมจะเปลี่ยนเป็น cross body หรือเป็น
ใช่ได้หมดอันเนี้ยเรามาลองใส่ของไหมว่าเขาใส่ได้เยอะขนาดไหน
ได้ ได้ เอาสิมา
เอา first care ใส่
อ่ะยัด
ฉันไม่จัด
ลงไปเลย
ใส่เข้าไป
แล้วนะฉันไม่จัดใหม่แล้วนะ <laughs> อ่ะลองดูอ่ะ
อ่ะใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เอา first care ใส่ลง
เอา
เอาใส่เข้าไป
ไปเลย
อ่ะอ่ะ
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
อ่ะเซรั่มใส่ลงไป 2 ขวด
ใส่เข้าไปเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอีก
เฮ้ยนี่อีกเอาอีกนะ
อ่ะได้อีกนะอ่ะ
ได้อีกนะได้อีกนะ
อ่ะเก็บแล้วเก็บให้เหมือนเดิมด้วยนะอ่ะ
เออตอนออกเออ
ไอตอนเอาออกอ่ะเอาให้เหมือน
เฮ้ย
เออ
เดิมด้วยนะ
เฮ้ยได้อยู่
เอ้ยจุอยู่
เอ้ยได้
เห็นไหม
จุนะ
จุเหอะ
เออ
แต่เหมือนเหมาะกับแบบเราออกไปเดินที่ไหนใกล้ๆอย่างนี้เนาะพกมือถือพกกระเป๋า
อือหือ
ใช
ตังค์ง่ายๆอะไร
ใช
่
่
เงี้ยลงไป
ประมาณนั้นอ่ะ
ใจเข้าใจของ
เหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
นี่ไง
ไม่เหมือน
ทำให้เหมือนอ่ะ
เหมือนดิ
วงซิตรงไหนไม่เหมือน
<laughs> เอาปากกามาวงสิ
เอาปากกามาวงซิ
อ่ะพอละตาเธอบ้าง
อ่ะมาต่อของที่ฉันเลือกที่นี้กันเครื่องประดับนะฮะ
เธอมีกระเป๋าเยอะแยะจังเลยดูร่ำรวย
sorry นะ
sorry นะ
อุ้ยสวย
เธอต้องใส่ด้วยนะ
สวยมาก
เหมาะกับเธอ
ซึ่งมาจากของแบรนด์พราวานะคะซึ่งแบรนด์พราวานี่ก็จะมีทั้งต่างหูแล้วก็
อืม
กำไลข้อมือทำมาจากผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ จากจังหวัดขอนแก่น
อื
อื
ม
ม
ซึ่งเป็นเหมือนแบบ กลุ่มแม่บ้านต่างๆในจังหวัดขอนแก่นนะคะที่เขาร่วมทำมา
อืม
นี่ ซึ่งในแบรนด์พราวานี้ก็ได้สนับสนุนของเขาเรียกว่า ของโอท็อปของพื้นบ้านต่างๆน่ารักเนาะดูสิ
น่ารักจุง นางก็มีความเป็นไทยนิด
นี่ ไงสวยงามเห็นปะเป็นดอกไม
เออทำเป็นดอกไม้เนาะเอ้อ
เราจะ match กับชุดได้ง่ายมากเป็นแบบวันสบายๆนะคะเป็น
อืม
day look ต่างๆอาจจะใส่กับเสื้อใส่เดี่ยวสีขาวหรือจะเป็นใส่เดี่ยวกับเธออย่างนี้ก็ได้ก็ปึ้งอย่างนี้ก็คือมาปึ๊บ
อืม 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 นี่ฉันว่าเหมาะกับอันนี้มากกว่าอันไหนลองนี้เห็นไหมอ่า
เออสวย นี่เห็นไหมสวยจะเป็นชุดออกงานก็ได้เห็นไหม ซึ่งมันเข้าได้กับทุกลุคนะคะสำหรับใส่ใน day one ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบไปเที่ยวเอยอะไรเอยช้อปปิ้งเอยนะคะก็มีความเก๋ได้กับเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถอนุรักษ์ของไทยสืบสานประเพณีต่างๆนะคะแล้วก็สนับสนุน
อืม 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 อืม
วิชาชีพของกลุ่มแม่บ้านต่างๆด้วยนะคะสวยงาม
จริงๆถ้าวันไหนแบบแต่งตัวเบาๆเอาต่างหูใหญ่หูห่วงเดียวก็จบ
ก็อยู่แล้ว
ก็อยู่
จริง
สวยงามไม่ต้องคิดเยอะเก๋ๆแน่นอนใช่เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงเอวสูง
เสื้อกล้ามเนาะสีขาวเนาะ เออแค่นั้นจบเลย
อ่ะนี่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 เห็นไหม
อ่ะแมทช์กั
อ่าก็ได้อยู
แมทช์กันก็ได
น่อ่ะสีได้กัน
้ สี หรือถ้าใครคิดว่าอุ้ยตายแล้วจะ match ชุดยังไงดีก็ง่ายๆเลยคือเลือกสีเสื้อผ้าให้มีความหยอกล้อกับสีของตัว detail ของเครื่องประดับตรงนี้นะคะจะเป็น่ม่วงน้ำเงินแดงอย่าง
ใช
หยอกร้อยไงคะอาจารย์
เงี้ยได้ เฮ้ยว่าไงว่าไงวะยังไงวะ
นี่คืออะไรเนี่ย
หยอกล้อ
เก็บไม่ต้องเก็บทุกเม็ดก็ได้นะ
เฮ้ยว่าไง ว่าไงวะว่าไงวะอย่างเงี้ยได้
เออ
อ่ะต่อไป
อืมเออ
อย่างนี้ก็เอาเนาะเออ
5 บาท 10 บาทอ่ะ
5 บาท10 บาทก็เอา
คนต่อไปคนต่อไป
อ่ะมาถัดไป อากาศกำลังแบบว่าเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้ว
อ่า
อืม
แน่นอนแล้วเราก็โควิดด้วยช่วงนี้เราก็แบบอดอยากปากแห้งกันนิดนึง
อ่ะฮะ
ปากก็จะแห้งกันนิดนึง
แล้วทำไมต้องปากแห้งช่วงโควิดอ่ะ
นี่ ถามจริงๆก็เรารวยกันเหรอช่วงนี้
<laughs> วะ
<laughs> เธอรวยเหรอมีใครรวยเหรอแถวนี้ มีแต่การแจกของใน Selected Box ของเราเท่านั้นแหละที่รวยตอนนี้
อ่ะฮะ
เออ
อืม
พูดเลย มาจากแบรนด์ซิสเล่เพราะฉันเห็นโลโก้ตรงนี้แต่แบบนี่เราจะต้องใช้ลิปบาล์มกันดูร่ำรวยขนาดนี้เลยเหรอนี่
อืม
อืม
คือเขามาในกระเป๋าแบบนี้เลยนะกระเป๋าสวยมาก
เออกระเป๋านางดีนะ เป็นกระเป๋าผ้ากำมะหยี่สวยงามมากหรูหรา
เป็นกระเป๋าผ้ากำมะหยี่สวยมากจริงๆรุ่นเนี้ยคือเป็นรุ่นลิปบาล์มที่เป็นรุ่น signature ของซิสเล่เขาเลย
อืม
เนื้อบาล์มก็คือมาจากเป็น essential oil ธรรมชาติซึ่งแบบจะมีความนุ่มเนียนละมุนมากคือเวลาที่แบบว่าทาลงไปบนริมฝีปากเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบซึมซาบเข้าไปแบบอย่างซึมลึกให้ความชุ่มชื้นได้อย่างยาวนาน
อืม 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 ที่แตกระแหงก็จะเรียบเนียนทันที
ที่แตกระแหงก็จะเรียบเนียนอันนั้นคือข้อดีมากๆเป็นลิปรุ่นที่แบบชอบใช้มากๆจริงๆโดยเฉพาะแนะนำสำหรับคนที่
อือหือ
นอนห้องแอร์เย
อ๋อ
อ่า
อะๆดื่มน้ำน้อย
อือหือ
อืม
นิสัยไม่ดีเหมือนเราเนี่ยแหละ
อ๋อ
ก็จะต้องเหมาะกับลิปรุ่นแบบนี้
อือ
อืม
เป็นใช้ทาก่อนที่จะลงลิปสติกจริงก็ช่วยให้แบบเรียบเนียนไม่ตก
หือ อือหือ
อ๋อเหรอเออเลิศเนาะ
ร่อง ดีขึ้นมาก ที่แบบพัชชาชอบทำก็คือชอบ
ปาหัวตัวเอง
ปาหัวคนอื่นบางทีก็ทำบ้าง
ทำอะไรอะทำอะไร
ทักเยอะๆบางทีก็ทำลองทำแบบสครับด้วยตัวเองไหม
อ๋อ
กับด้วยลิปบาล์ม
อันเนี้ยเหรอ
ใช้ตัวนี้ทำได้ตักขึ้นมานิดนึงแล้วก็ผสมน้ำตาลลงไป
เฮ้ย
อ๋อ
น้ำตาลเหรอเธอ
ปากจะได้หวานๆเนี้ยเหรอ
น้ำตาล ปากหวานพูดดีใครๆก็รัก
อุ๊ย ไม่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 มีแผนไงทำสครับก่อนนอนปากจะได้หวานหวานโอ้
อ๋
ก็นิด
ย
อย
นึงอะไรอย่างงานแล้วก็แบบถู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 
อื อย่างนี้นี่เอ
อืม
ง
dead cell ที่แบบว่า
อืม
skin ที่แบบตายไปแล้วก็จะหลุดลอกออกไปทำให้
เน้น
อืม
ปากของเรา
แค่เซลล์หรือเน้นแค่ใครมาชิมหรือเปล่า
เอ้ยตายแล้วบ้าบอ
<laughs>
ใครจะมาชิมของเขาดีจริงอันนี้คือ
อือหือ
อืม
ว่าอยู่มายืนยาวเป็นรุ่นที่แบบว่า
อืม
ไม่ต้องเรียกว่าแบบไม่ต้องไปถามหารุ่นอื่นเลยคืออันนี้อันเดียวเอาอยู่สำหรับคนที่
อืม
อืม
ปากแห้งจัด
อืม
อือหือ
อ่ะ
เลิศ
ๆถัดมา
ไงต่อล่ะ เอาชิ้นไหนดีอ่ะ
เอาชิ้นที่เธอท่องมาดิ
แหมก็ท่องกันทุกคนนะนะ
ท่องนานๆชิ้นที่ท่องยากๆ
ไม่ฉันว่าชิ้นนี้ดีกว่านี่ชิ้นนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเซรั่มที่จะช่วยลดเลือนริ้วรอยตั้งแต่ริ้วรอยแรกที่เราเกิดขึ้น
อือหือ อืม
เลิศปะ เขาคือ Clinique Smart Clinical Repair Wrinkle Correcting Serum ค่ะ
เขาถนัดจริงๆนะเรื่อง wrinkle กับเรื่อง
เลิศ
dark spot เนี่ยคลินิก
เห็นเขาบอกว่าสามารถที่จะบอกว่าช่วยลดเลือนริ้วรอยแล้วผิวเรียบเนียนแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นด้วย
อืม
อืม
เขามีส่วนผสมของเปปไทด์ซึ่งบอกว่าคัดสรรมาพิเศษแล้วหลากหลายชนิดอัดเข้าไปอยู่ในขวดสีม่วงอันนี้
อือหือ
คือแบบว่าสุดยอดมากเลยนะ
คือส่วนมากคลินิกอะเขาจะมีส่วนผสมที่เป็นทางวิทยาศาสตร์ซึ่งแบบว่าเขาคิดวิเคราะห์มาอย่างแบบเป๊ะแล้วล่ะว่าสูตรเนี้ยคือเป๊ะกับแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดจริงๆ
อืม อืม
อืม
อืมก็คือเหมาะกับทั้งผิวคนเอเชียแล้วก็ยุโรปกับทุกเชื้อชาติเลย
อืม
ทุกสภาพผิวได้ไหม
อืม
ที่สำคัญคือเหมาะกับคนที่ไม่ชอบน้ำหอมเพราะว่าสกินแคร์ของนางไม่มีน้ำหอม
อุ้ยดีมาก
เออ
สำหรับคนที่แบบว่าเออเอะอะกับกลิ่นนั่นนี่
เลยอ่ะ แล้วบางคนก็แพ้น้ำหอมนะ
บางที
ใช
บางที
ใช่ไหม
่
skincare บางตัวจะมีกลิ่นหอมที่บางคนไม่ชอบเนาะอืม
กลิ่นหอมบางแบบคนก็ไม่
อืม
ซึ่งคลินิกคือต้องตอบโจทย์มาก
ชอบ ซึ่งคลินิกก็จะแบบแล้วเราก็จะเผลอ test ทีไรเราก็จะต้องไปดมทุกทีเพราะว่าแบบเหมือนเรา
ๆเออ
เออจริง
ติด
ทีชอบดม
จริง
แล้วดมแล้วก็แบบก็มันคลินิกก็ไม่มีกลิ่นก็ถูกแล้ว
ทีชอบแบบมาดม อืม
เออก็ถูกแล้วจริงๆซึ่ง
แต่ก็ยังคง
ใช่
มันทำให้เรารู้สึกสบายใจนะ
ดม
ใช่
อ่า
เวลาใช้อ่ะ
อยู่แพ้ง่าย
ใช่เพราะเป็นคนผิวแพ้ง่ายเราจะไม่ชอบอะไรที่เป็นแบบน้ำหงน้ำหอมหรือว่าซิลิโคนหรืออะไรอย่างนี้เลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออแต่ตัวนี้น่าใช้มากเลยเอาขอนะ
เออ
เออเอา
ไม่ติด
เอาเขาให้ฉันแหละแต่เขาไม่ให้เธอ
อะไรวะอะไรอ่ะเอาไม่ได้เลยเลยเหรอ
อ่ะไม่เหมือนกันไง
เออ
เอาอะไรอ่ะ
แล้วเวลมันต่างกัน
เห็นไหม
สำหรับคนเก๋ๆอย่างฉันนะคะฉันก็เกียจจะคุยเสียเวลากับสองนางนี้แล้วรู้สึกแบบไร้สาระรู้สึกไม่แบ่งของ
ขี้เกียจจะคุย
ไรสาคืออะไรเหรอ
ไร้สาอะไรอ่ะ
ไร้สาระ
มีคนเดียวนะที่ไร้สาในเนี้ยตอนเนี้ย
ไม่แบ่งของคือโกรธคือ <laughs> ได้สิฉันเลยมานำเสนอใบนี้ค่ะกระเป๋าของสุวิมลนะครับชื่อรุ่นว่า Baby Baby อะไร หัวเราะดิ
เบบี้เมลไม่ใช่เห รอ
Baby one more time
Baby วันมาทำ
เอาเต้น
Baby Mail to me
เบบี้เมล
กระเป๋าสุวิมลนะครับรุ่น Baby Mail to me ซึ่งมันเป็นทำมาจากหนังงูหลากสีนะครับเป็นแบบ mini size ซึ่ง ในกระเป๋าเนี่ยเราก็ยังแถมมาเป็นสาย
อืม แต่ยาว
คาดยาวที่จะทำเป็น cross body ก็ได้หรือจะเป็น handbag ก็ได้นะครับ
น่ารักจังเลยใบ
อืม
ซึ่งนี่มันเป็นคือหนังงูหลากสีหนังอันนี้ก็คือทำเป็นสีที่
เล็กกุก
contrast กันระหว่างสีน้ำเงินกับสีส้มนะคะทำให้รู้สึกแบบ
อืม
เก๋ไก่
อ๋อสีส้มคือสีข้างใน
ในเห็นป้าสีข้างในเห็น
เออเลิศอ่ะ
มีความตัดกัน
ป้าเห็นป้าเห็นป้า
เออ
เห็นป้าไม่ได้อยู่ดีๆทำมาแล้วโอ้ยไม่คิดอ๋อนี่
เอาไว้ใส่อะไรใส่อะไรอ่ะใส่ซิใส่ซิใส่ของซิ
อะไรนะ ใส่เหรียญ
ลิปสติก
คนสวยไม่ต้องใส่อะไรเยอะค่ะเพราะว่าไม่ชอบถืออะไรหนัก
เออ
เผื่อเติมปาก
เออ
ๆไว้ถือเก๋ๆบางทีกระเป๋านะคะมันไม่ได้ทำมาเพื่อใส่อะไรมากมาย
อืม อ่า
เอาไว้เป็น prop
บัตรเครดิตนี้
เออ
ใช่บัตรเครดิตใส่ลิปสติกหรือเวลาเราจะไปเที่ยวหรือไปอะไรแบบต้องทำตัวตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อยอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากถือกระเป๋าใบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใหญ่ไป
อ่ะ อ่า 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 เออ
ทำตัวตัวเล็กตัวน้อย
อ๋อเหรอ
ผู้หญิงตัวเล็กกับเธอ
เออให้ดูแบบน่าทะนุถนอมหน่อย
ใช่ไหม ใช
ถนอมน่ารัก
่ ครั้นเราจะถือไปแบบหูใบใหญ่ใบโตเราก็ไม่ได้ไปหอบไปแบกหามาเนาะเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กเนี่ยดูอย่างฉันเนี่ยก็
อืม
แล้วไอ้ที่ขนกันมาวางกันตรงนั้นคืออะไร
แล้วไอเนี้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อะไรนะ ไม่อันนี้คือต้องไปที่อื่นไง อันนี้ไปที่อื่นไง
อ๋อ
อันนี้คือไปกับเพื่อนสาวอันนี้คือไปกับผู้ชาย
คือ คือผู้หญิงสวยๆจะต้องมีกระเป๋าหลายไซส์เอาไว้ให้เหมาะทุก่ในสถานการณ์อย่าง
ใช ใช่
ถูก
นี้
จริงๆแล้วอ่ะการที่เรามีกระเป๋าเนี่ยมัน
ต้อง
อืม
ขึ้นอยู่กับวาระและโอกาสนึกออก
อ่ะถูก
อืม
ไหมฮะ
อืม
ไม่ใช่โอ๊ยเธอจะไปช้อปปิ้งอ่ะเธอจะถือกระเป๋าแบบใบเล็กใบน้อยก็ไม่ได้
อืม
เพราะเราต้องใส่จุของออกปะแต่ถ้าจะแบบไปกับผู้ทำตัว
อืม
อันแอดตัวเล็กมาเด็กป.2อย่างเงี้ย แล้วก็ต้องถือกระเป๋าตัวเล็กๆตัวน้อยมาเด็กป .2 เอาสังเกตปะล่ะเวลาที่อยู่กับผู้ชายจะอะไรหรอ
หมายถึงสติปะ
ทำไมหรอ
ไม่นะ น่าจะเป็นนางคนเดียวเนี่ยแหละ
ซึ่งในเมื่อเราต้องทำตัวเล็กแล้วกระเป๋าของเนี่ยสุวิมลใบนี้ก็จะเหมาะมากนะคะ
อืม
เห็นไหมล่ะอะไรอ่ะ
อะไรหรอ
อืมอะไรเหรอ
อะไรหรอ
พอถือกระเป๋าปุ๊บเสียงหนึ่งเอาลองวางดูก่อนเฮ้ยเธอว่าไงวะ
เฮ้ย
เออใส่ดิดูดิ
อะไรอ่ะ
คือลูกเทพสิงห์อะ
อ่ะลองดิอ่ะลองดิ
อ่ะเงี้ย
ใช่หรอ
อะไรเหรอ
เห็นนะ
อะไรเหรออะไรเหรอ
อะไรหรอ
เออ
อ่ะลองลอง
อ่ะลองดิ
ได้เหรอเธอมันน่ารักมากเลยอ่ะเอ้ยไปชิ้นต่อไปดีกว่าเธอ
เฮ้ย <laughs>
อะไรนะอะไรอะ
อ่ะ
อ่ะเริ่ม
อะไรสิงเนี่ย
คนคงกลัวพวกเราอะ
เธอมีกระเป๋าฉันก็มีกระเป๋า
อ่า
อ่ะ น่ารักมากพูดเลยฟูร่านะคะ
ค่ะ
รุ่น Metropolis Mini Cross Body
อืม
อืม
สีนูด
อืมสีสวยนะ
คือแบบ หวานละมุนมากจริงๆ
อืมเหมาะกับ
อืม
คือ
ชุดเธอมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็เหมาะกับคนที่แต่งตัวสไตล์แบบเบาๆมินิมอลใสๆ
อืม
เออ
สีแบบพาสเทล
จริง
หวานๆกรุบๆอะไรเงี้ยจริงๆเราเข้ากับเสื้อผ้าได้เยอะมากในวัน
ได้เยอะได้
อือหือ
สบายๆ
ง่าย
ที่ชอบมากๆเลยก็คือไอ้ตัวแบบว่า
ตัวล็อกกระเป๋า
accessory ตัวล็อกกระเป๋าของเขาแบบเป็นสีเดียวกับตัวของหนังเป๊ะเลยซึ่งมันทำให้ดูแบบมีความละมุนอะมีความละมุน่ละไมอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในติส
อืม กับตัวหนัง ใช่ ใช เห็นอย่างนี้ฉันว่านางจุของได้ใช้ได้เหมือนกันนะ
เปิดง่ายมากแต่นางจุของใช้ได้นะใส่โทรศัพท์ได้ใส่อะไรได้
เออ
อืม
แล้วก็ทรงดี
อือ
ทรงแข็ง
อืม
หือ
เชียว ตัวโซ่นี้เป็น
เป็นโซ่สีทอง
สายเป็นโซ่สีทองซึ่งเป็นทองสีแบบอ่อนๆไม่ใช่ทองแบบ
อืม
เออมัน
ฉูดฉาด
สวยเนาะ
เป็นโซ่ผู้ดีอ่ะสีผู้ด
ใช่ เป็นีทองแบบจางๆอ่ะไม่ใช่ทองแบบทองทองอย่างเงี้ย
อืม ใช่
อืม
ที่ไปจี้มาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อุ้ยเราไม่ได้อ่ะ
คือ
เมื่อวานมีข่าวชะนีที่ไปจี้อ่ะ
เหมือนน้องม.6 ที่ไปจี้มาอันนั้นก็ไม่ใช
อ่ะเดี๋
อ๋อ
่
ยวค่อยเล่า
ข่าวบ้านการเมืองนิดนึงใส่ได้ทั้งแบบว่า cross body หรือว่าสะพาย
อือหือ
อืมสะพายก็ได
ข้างก็ได้้เหมาะกับสาวสไตล์แบบ
หรือจริงๆสายยาวแบบ
สวยงาม
ละมุน
เนี้ยเราสามารถทำให้แบบพันตรงข้อมือแล้วถือให้เป็นแบบ
อ๋อเออใช่
เออให้มันดูเก๋ๆแล้วใส่ห้อยๆอะไรเออ
ใช่เก๋ๆเป็นคล้องอย่างเงี้ยมา
ใช
อะไรอย่างเงี้ยของ
ได้
่
ก็เดี๋ยวจะทำให้เห็นตอนที่แบบว่าเนาะตัด
คล้อง
ใช่
สลับอะไรยังไงว่าไป
นางมีสีอื่นอีกใช่ไหม
มีสีอื่นเยอะมาก
แต่สีนี้คือสวยเลยนะ
แต่สีเนี้ยมันเป็นสีที่เขาเลือกมาแล้วเพราะว่ามันเข้าได้กับเสื้อผ้าได้ง่ายมาก
ถูกต้อง
อือหือ
อืมดีงาม
สวยงาม
อ่าไหนดูซิเหมาะเธอไหม
ขนาดก็กำลังดี
อืมดูเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
หวานเลย
อะไรนะ
โอ้
ตัวเล็ก
ตัวเล็กอ่ะลองสิอ่ะลองสิลอง
ดูแบบว่าแบวๆเนาะ เอ้ย
จะจบไหมวันเนี้ย
กี่ชิ้นละอ่ะเธอต่อยตาเธอละเออถึงเธอละ
อ่ะถึงฉันแล้วเหรอ เล่นกันจนลืมอู้หน้ากากหลุดเลยเนี่ยหัวเราะจนหน้ากากหลุด
หัวเราะนะขอบคุณ
มาค่ะถึงที่อะไรที่เขียนคิ้วดีกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเราก็ต้องเขียนคิ้วใช่ไหมเขียนคิ้วไหมเธออะ
สงสาร
ปอง ปอง
อ๋อสวยแต่เกิด
ปอง
ไม่เลยตื่นมาก็คืออย่างนี้เลย
อ่า
นี่เขียนไม่เขียนนะคิ้วมันตะโกนนะ เขียน
เครียดแหละ
ยุ่งกับกูทุกวันเลย
เออเขียนไม่เขียนแต่คิ้วมันตะโกนอ่ะออกจากบ้านนึกออกปะเวลาเราเขียนคิ้วอ่ะต้องให้คิ้วมันตะโกน
อืม
ออกจากบ้านต้องให้คิ้วมันตะโกนว่าเขียนอย่างเงี้ย
ต้องยังไงต้องแบบลากยาวๆเลยอย่างเงี้ย
เออ ต้องอย่างเงี้ย
ไม่ใช่สะพานพระราม8นะ
นี่ต้องยังไงหันไปดูข้างๆหันไปดูข้างๆ
คิ้ว หรือโก
อ๋ออันเนี้
หันไปดูข้างๆเนี่ย
ยดูงาน
แม้คิ้วหรือโกลเด้นเกตสังเกต
คิ้วเขียนไหมคิ้วเขียนไหม คิ้วเขียนแล้วตะโกนไหมตะโกนยังไง
คิ้ว
นี่คือเรามารีวิวของหรือเรื่องตลกวะเนี่ย
โกลเด้นเกตผสมกับเบบริดจ์ยังชู้คิ้วฉันไม่ได้พูดเลย
เออเอาไป
อ๋อ
แล้วแบรนด์ที่แบบใช้บ่อยใช้เยอะที่สุดก็ต้องยกให้เบเนฟิตแหละ
ก็ต้องเป็นนี้ Benefit นี่
อืม
เขาเป็นแบบเขามีทุกอย่างจริงๆเกี่ยวกับ
แหละ ใช่
ขอบคุณนะค
คิ้ว
แล้วนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ใช่ไหม
ะ
คือถ้าใช้ product แต่งคิ้วของเขาอย่างเดียวอ่ะคือแต่งทั้งวันนะ
อืม
แต่งทั้ง
อืม
อยู่กับคิ้วเนี่ย
วันยังไง คือวาดทั้งวันวาดคิ้วทั้งวัน
คือวาดคิ้วได้ทั้งวันคืออุปกรณ์เยอะมากจริงๆซึ่งอันเนี้ยใหม่ล่าสุด
อ่าฮะ
เออเห็นบอกว่าเป็นเนื้อครีมด้วยที่บอกว่าวาดง่ายแล้วก็สามารถกันน้ำด้วยตลอด24ชั่วโมงนั่นหมายความว่าเธอจะไปเที่ยวกับผู้จะไปทำนู่นนี่นั่นกิจกรรมนอนมา24ชั่วโมงตื่นมา
สำคัญมากนะความคิ้วแหว่ง
24 ชั่วโมง
ความคิ้วแหว่งคือโป๊ะมากจริง
ใช่ไหม โป๊ะไหม
โป๊ะ
อ่ะสมมติว่าหลับทำเป็นแบบว่าแบวๆแล้วก็หลับไป
แบบแล้วก็หลับไปแล้ว
แล้วตื่นมาคิ้วแหว่งได้ไหม
ห่างขาด
เออหางขาด
อ้าว
ขาดกลาง
ได้ไหม
ซึ่งทำบ่อยนะ
<laughs> ไม่ได้
ขนาดตะโกนว่าเขียนแล้วอะนะ
<laughs> ไม่ได้
ก็ยังหลุด
แล้วก็คือปัญหาแบบนั้นของคุณผู้หญิงจะหมดไป เพียงแค่ใช้ Benefit ค่ะ อันนี้ ซึ่งเขามาพร้อมกับแปรง ซึ่งแปรงอันเนี้ยมันจะมาพร้อมกับแปรงหัวตัด ที่บอกว่าใช้ในการสร้างกรอบคิ้ว แล้วก็แปรงที่เป็นในลักษณะที่ว่าอะไรนะ เป็นตัว
เป็นตัวปัด
ตัวฝนเนาะ
ปัด ที่ทำให้แบบว่าคิ้วแบบว่าดูฟูฟุ้ง ไม่ใช่ฟูฟุ้งดิ
ฟู
ฟู
ฟูฟ่อง
ฟุ้ง
พอง
ฟูฟ่อง ฟูฟ่องดูละมุนมากยิ่งขึ้น
เอาไว้แบบปัดหัวคิ้วทำหัวคิ้วเด้งๆนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วแปรง
ประมาณนั้น
angle เนี่ยฉันชอบใช้นะ เพราะว่ามัน
ชอบอันไหน อันนี้
นี่เพราะว่ามันสามารถแบบควบคุมองศาการเขียนได้แบ
ก็ดูสิ ก็
อืม
บดี
ดูสิ ก็ดูก่อน
เราดูก่อน
ก็
เนาะ
เขียนไหม
ดูก่อน
ทำให้เราตั้งมั่นมีสมาธิใน
ไม่
การเขียน
แล้วขอถามหนึ่งอันเวลาทำไมเขียนคิ้วอ่ะปากมันต้องแบบเงงงงงง
ไม่ได้อ่ะมันไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
แล้วข้อศอกต้องอยู่ในองศาที่ใช่ด้วยนะ
องศาอะไร 90 45
ต้องอยู่อย่างเงี้ยใช่ไม่ได้เลย ถ้าไม่งั้นแบบ golden gate ไม่มา
เออ
golden gate ต้องมา
อ่ะ เธอต่อ เดี๋ยวเราค่อยมาทำให้เห็น
อ่ะ ตะโกนหรือยัง
ฮะ
ตะโกนยัง
คิ้ว
ต่อไปฉันขอรีวิวอันนี้ค่ะผ้าพันคอนะคะจากแบรนด์ AB Angelis b a l e นะคะ ซึ่งเป็นผ้าพันคอสุดชิคจากอิตาลี เนี่ยพิมพ์ลายโมโนแกรม ของแบรนด์นะคะ
ใช่แล้ว AB
AB สวยงาม ซึ่งผ้าพันคอแสนเก๋อันเนี้ย
สีเข้ากับเสื้อเธอเลยนะ
มัน ใช่ มันสามารถทำได้หลายอย่างนะคะ สมัยนี้คือเราสามารถทำผ้าพันคอให้เป็นเสื้อผ้าได้ นี่
ถูก
อย่าปล่อยกระเทยไว้กับผ้า
<laughs>
เออ วิธีง่ายๆนะคะง่ายๆทำเป็นสามเหลี่ยมเสร็จปุ๊บ
พาดนั่นพาดนี่
นี่ปุ๊บพันนี้ไปก่อนนะ เพื่อโครงต้นเรื่องหนึ่งอัน
อ่ะเก่งอ่ะมีโชว์ skill อ่ะ
เสร็จ ปุ๊บอ่ะนี่ฟึบฟึบทำเป็นไหลเบี่ยง นี่โอ้ย
โอ๊ย ใส่ชฎาสัก
เห็นไหม
นี่คืออะไรอ่ะพศ
หน่อย
ไอ้นะพศ
พศใช่ไหม
จีวรบิน <laughs> นี่สำเร็จหลายอย่างนะคะมันไม่ใช่แค่พันคออย่างเดียวแล้วก็ทำเป็นชุดได้หรือ เธอจำได้ไหมเมื่อสมัยก่อน
อืม
โปรจอย
<laughs>
นี่ กินง่าย
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉัน
อุ้ยฉันไม่ทันเลยอ่ะ
เอาปากกามาวงสิฉันไม่ทันน่ะ
ฉันเบื่อน้องคนนี้มากจริงๆ
ซึ่ง
อย่าร้องต่ออย่าให้ได้ยินว่าร้องต่อแม้แต่แอะเดียวนะ
ดีไซน์สวยงามนี้ เนี่ยเห็นไหมฮะจากแบรนด์มันเป็นผ้าพันคอที่อเนกประสงค์
อืม
สามารถทำเป็นเสื้อผ้าได้หรือก็ ห่มร้อนห่มหนาว
อืม
ห่มร้อนห่ม
อุ่นๆ
ผม
หนาว
ห่มร้อน
ร้อนผมหนาว
ห่มร้อนห่มหนาว
เหมือนผ่านร้อนผ่านหนาวอย่างนี้
ห่มร้อนห่มหนาวไงบางทีอากาศแบบเหมือนจะเย็นมากๆอย่างเงี้ยก็เอาห่ม
อืม
หรือแบบอากาศเลยแบบผ่อนคลายแล้วก็เอาห่ม
อืม
เอาตก
อ่า
โอ๊ยไม่โอ๊ยไม่แบบโอ๊ยอะไร
ดีไซน์สวยงาม
เออ
หลุดโอ๊ยอะไรหลุดงั้นเหรอ
แล้วก็ไซส์กำลังดีนะฮะ
เออไซส์ดี
ไซส์ดีเราจะทำเป็นแบบมาโพกหัวก็ได
โป๊กหัวทำนู่นนี่นั่นได้ทุกสิ่ง
้ โพกหัวใช่ทำทุกสิ่งอะลองไหมเดี๋ยวผมพัง
ปูปิกนิก
ยังสิเดี๋ยวรอก่อน
ปูปิกนิกได้สมมติว่าเก็บไว้ในกระเป๋าสวยๆก่อนใบนี้ปึ้มเดินไปทะเล
ปูปิกนิกได้
ใช
อ่ะ
รัดคอ่รัดคอเพื่อนที่ไม่พอใจได้
แล้วก็ปู ฟ้าบนั่งสวยเออ
ใช่ทะลงทะเล หรือว่าไป
สวย
สวยใช่
ชายหาด
นี่
สวยงาม
ใช้ปูแล้วแบบว่าวางของแล้วถ่ายรูปลงไอจีนะ
เอ
สี
เออ
อด
สวย
ี
ซึ่งอเนกประสงค์มากดี
ใช่
ต่อไป
ต่อไปปกติพวกเธอสองคนเป็นคนที่ใช้ลิปสติกแบบไหนแบบแท่งหรือแบบ liquid
แบบฟรี
อุ๊ย <laughs> เออดีสุดเนาะอย่างเงี้ยเนาะแบบใน Praew Selected Box นี่
แบบฟรี
ก็เป็นแบบฟรี
เออ
เออ
ซึ่งดีมากจริงๆ
<laughs> อะไรก็ได้ที่ขอฟรี
เออ
Clé de Peau เขาส่งมาให้เราทั้งสองแบบเลย ก็คือเขาส่งมาให้ทั้งเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นก่อนหน้าก็คือ
อืม
Radiant Liquid Rouge Shine
อืม
อืม
ซึ่งรุ่นนี้หน้าตามันแบบ
ยังไงล่ะ
มันสวยจริงๆอ่ะ คือดีไซน์แบบ
โอ้ดีไซน์ดีน
เนาะดีไซน์
อืม
ะ
เขาจะแบบว่าสวยหรูอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มี applicator แบบนี้
ไหนสิ
จึง คือพอดีว่าเราอ่ะล้วงมาได้สีชมพูทั้งคู่เลยไม่รู้เป็นอะไร มาเป็นสีชมพูทั้งคู่
ต้องให้เพื่อนข้างๆฉันทาแล้วล่ะสีเนี้ย
รุ่นนี้ก็คือจะเป็นแบบว่า
โห โห
ให้สีวาววับให้ความชุ่มชื้น
เนี่ยถ้าฉันทานะปากฉันก็ตะโกนเหมือนกัน อีตุ๊ด
ว่า คือ ตุ๊ดไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ถ้าฉันทา
สำห
ปากฉันก็ตะโกน
รับชะนีก็คือสีนี้ก็คือต้องแบวมากนะจริงๆ
คุณนึกจินตนาการไม่ทาสีนี้สิ
เธอต้องรีวิวแล้วแหละ
แล้วใส่แล้วใส่ไปใส่บาตรตอนเช้า
เออ นี่ด้วย
โดนจับนะ
ไอ้ตุ๊ด
มารศาสนานะอย่างนั้นอะ
โอ้ยเธอมันคือการรีวิวใช่ปะ ฉันร้องไห้แล้วอ่ะ
รุ่นนี้คือข้อดีของ
ฉันลืม
คือนางลืมแล้ว
นาง คือสามารถเติมเต็มร่องปากให้แบบอิ่มฟูได
อ่า
เออ้
แล้วก็แบบใครที่ชอบงานประเภทแบบทาฟุ้งๆแตะตรงกลางแล้วเกลี่ยๆอันนี้ก็เหมาะคล่องมือเพราะ
อืม อืม
applicator ของนางก็ใช้ง่าย
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือเห็นแบบบางๆอย่างเงี้ยแต่เห็นชัดเลยว่าแบบเม็ดสีคือแน่นมาก
เออแน่นมาก
อืม
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่มาด้วยกันซึ่งอันนี้เป็นรุ่นใหม่กว่า
อืม
ชื่อว่า The Lipstick หน้าตานางแบบ
อุ้ยแต่ละป่องนางดีมากเลย
โอ้ย
สวยม
อ่ะเออ
สวย
าก อันนี้เป็นเนื้อซาติน คือแบบจะให้ลุคแบบ matte matte นิดนึง แต่ว่า matte ของ Clé de Peau อ่ะ คือมันก็ยังเป็น radiant matte อยู่ดี
อืม
เออ
ก็คือจะไม่ใช่
อืม
matte แบบโอ๊ยแม่จ๋า
ก็มีความมันวาวอยู่
แม่จ๋ายิ้มไม่ออก ซึ่งเป็นสีที่แบบสวยหวานมากจริง
เออนั่นแหละก็เหมาะละ
อืม ใช่
love ทั้งสองรุ่นอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนนะจ๊ะ
อืม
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 อ่ะยังมีอะไรอีกไหมที่รัก
มีสิของเธอไหมของเราหมดแล้ว
มี สุดท้ายของฉันนะคะนี่ก็คือกระเป๋าจากแบรนด์ Coccinelle นะคะ T4 2021
อืม
รุ่น Beach Soft นะคะ
อืม
อือหือ
สีมอสกรี
สี
น
moss green ใช่คือเป็นทรง
อืม
unique ครับ size moon นะคะ
อืม
ซึ่งสวยมากจุของได้เยอะฉ่ำนี่ นะฮะซึ่งโทนสีนี้สามารถเข้ากับชุดได้ง่าย match กับชุดง่ายในวัน
เข้า
ใช่
ชิลๆวันสบายๆ
กับชุดของยูวันนี้มาก
ใช่เข้ากับชุดมาก
นะคะ เข้ากับชุดทุกวันนี้ที่เลือกก็คือสีเข้ากับชุดเห็นไหมฮะ
เออดีน
เออดี
สวยง
ะ
สวยงามเห็นไหม
าม
นี่ พร้อมกับไปได้ทุกที่
อืม
วันลุยๆกับเพื่อนสาวต่างๆ
อืม
กับผู้ชายก็ได้ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นผู้หญิงแบบพร้อมลุยไม่ตุนเล็กหวันแบบแตวจ๋านะฮะ
อืม อืมลุยทำอะไรอ่ะ
ฮะไปทุบ บางทีก็ต่อราคากับแม่ค้าแล้วแม่ค้าก็ไม่ยอมลดให้ก็ต้องทุบนึกออกใช่ไหมฮะเวลาโจรมาวิ่งเราอ่ะกระชากกระเป๋าขึ้นทุบในกระเป๋าได้
นี่อยู่ในสังคมแบบไหนอะเอาจริง
<laughs>
เธออยู่ในสังคมแบบไหนอะ
อ่ะเธอลองมั้งเธอลอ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 ง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไหน
เธอลองเธอลอง
ไหนเอาไปทุบ
เออเตรียมทุบอ่ะ
เห็นไหมนี่เห็นไหมเข้าได้กับทุกสีจริงๆนี่เห็นไหม ซึ่งโทนสีเนี้ยมันสามารถ match ได้กับทุกสี match ง่ายมากอ่ะลอง
ต้องโดนทุบไหมอะ
อืม
มาอยู่กับเธอเห็นไหม
อืม
เข้ากับลุคที่เป็นดูแบบ
อ่า
สาว street
อ่าได้หมดเลยอืม
พร้อมวิ่งเห็นไหมนี่พอใส่รองเท้าปุ๊บวิ่งได้เลย
อืม
เออ
อืม
วิ่งราวอะนะ แต่ไซส์นางแบบกำลังเหมาะกำลังดีอันนี้แบบกลางๆ
ใส่กำลังเหมาะกำลังน่าใช้นะฮะเหมาะกับผู้หญิง
อืม ทุกรูปร่าง
ทุกรูปร่างทุกสัดส่วนนะฮะ
อืม ใช่
ยังไงวันนี้รีวิวครบเสร็จแล้ว
ครบเนาะเยอะมากเลยอ่ะ
ครบ
จุกมากอิจฉาคนที่ได้ไป
11 แบรนด์
ใช่
แล้วก็ต้องขอบคุณแบรนด์ต่างๆที่
อือ
ใช่
แบบว่า
หือ
แล้ว
ให้เกียรติมาร่วมในโปรเจกต์นี้กันอย่างแบบคึกคักมาก
อืม
อุ่นหนาฝาครั่ง
จริง อุณหฝาข้างแต่ละตัวก็แบบเขาก็เลือกชิ้นแบบใหม่ๆเลิศๆมาให้
ใช่แล
ชิ้น
เราทั้งนั้นเลยเนาะ
้ว
เด็ด
แล้วก็แบบอยากให้แฟนๆรอดู
อืม
ๆอือหือ
รีวิวจาก
อืม
กลุ่ม เซเลบของเราก็คือกลุ่ม
ใช่
Praew Friends ด้วยที่กำลังจะตามมาทุกๆคน
ใช่
แล้ว
แบบว่ามีรีวิวเด็ดๆมา
อือหือ
ใช่
จะได้แบบแอบดูว่าแบบใครได้ชิ้นไหนบ้าง
ใช
เออ่เราจะยิงกันรัวๆเลยเนาะว่าใครจะรีวิวยังไง
ยิงกัน รัวๆ
แล้วมาดูกันว่าจะแบบตื่นตาตื่นใจขนาดไหนใครจะแบบเก๋ขนาดไหน
ใดๆอืม
อืม
มีมาทุกแบบมีมาทุกสไตล์เลยนะเซเลบแบบว่าสาวสวยรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ beauty
อ่า
อื
blogger มีหมด
ม
หมด นี่เราเห็นงานรีวิวเขามาแล้วนะบางส่วน
แอบเห็นแล้วใช่ไหม
แอบเห็นปะ
ฉันแอบเห็นแบบว่าอันที่แบบ
เออ
ถ่ายรูปสวยสะพรึงมาก
เออ
แบบอ้ายแสงดีอะไรอย่างนั้น
ใช่ดีงาม
เนาะ
ซึ่งวันนี้ก็จะต้องแพ้ไม่ได้นะ
ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามโปรเจกต์นี้แล้วก็ขอให้ตาม
ใช่แล้ว
อืม
ต่อๆไปเพราะว่าเรายังไม่จบแค่นี้เรายังมีแบบว่า
ใช่
กลุ่มผู้ชนะจากการแข่งขันของเราในรอบที่แล้ว
แข่งขันอีก
ตางๆ
ที่จะมาร่ว่มรีวิวกันอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะเบ็ดเสร็จก็คือทั้งหมด50ท่าน
โอ
โอ้้
ย
ย
และรวมเราอีกใช่ไหมเป็น53
สาม
50กับติ่งติ่ง
<laughs>
50กับอีกหนึ่งติ่ง
50กับบวกสาม
เออ50กับบวก3
นะโอเคไปดูกันดีกว่าว่าจะแบบตื่นตาตื่นใจขนาดไหนนะคะ
อืม ใช่
ติดตามดูได้หลังจากวันนี้เป็นต้นไปเลยเดี๋ยวจะออกแบบปุ๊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 บยิงรัว
โอ้โห
ก็ต้องขอบคุณนะครับโรงแรม Four Seasons เจริญกรุงนะครับณริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับที่ สนับสนุนสถานที่สวยๆที่นี่ให้พวกเราได้มารีวิวของตื่นตาตื่นใจ
ใช่แล้ว
บอกทำไม
อืม
เนาะ
กะจะแอปเป็นบ้านตัวเอง
โอ
โอ้้
ย
ย
นี่วิวข้างหน้านี่คือแบบว่าชวนให้แบบพักผ่อน
โอ้ย
แต่จริงๆอ่ะใครเบื่อบรรยากาศที่บ้านเนอะอยากมา
มาก
มาเนาะอืม
staycation นี่คือ work มากเลยนะ
มากเขาบอกว่าตอนนี้แขกเริ่มมากันแล้วนะ
ใช่
ใช่แล้วที่นี่ก็มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่แบบว่า
แบบ
อย่างดีมาก
รสมาก
เราอยู่ตรงเวิ้งแบบแม่น้ำเจ้าพระยาพอดีวิวสวย
ใช่
ใช่
มาก
แล้วค่ะ
ต้องขอบคุณนะค
ค่
ขอบคุณมากเลยครับ
ะ
ะ